สวัสดีครับ เอฟ ซี พระทองแหล่ทั่วโลก <coughs> แดงๆมามาที่นี่ มาหาปู่สังกันนะบ่ได้มาโดนแล้วนะครับเนาะ
ของแท้เลยสิ
<coughs> นี่คือบักกอกโลนใส่ คัน
ตื่นแล้ว
บ่แม่นคันที่คิดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ เบาบ้องตื่นครับเพราะว่ามันเป็นเป็นต้นอีหยังนะยุ่งเทิงนี่มันโลนใส่นี่แหละครับคันที่คิดว่าเพิ่นทักทายกับแม่นนะครับเนาะอ่ะท่านผู้ชม นี่แหละครับ ปู่สังบ้านกอกข้าง อันนี้คือเวลากับโอ้ อันนี้สิบนาฬิกานะครับเนาะพอต้องเรียนนี่มากับเบาหม่องนะครับเนาะท่านผู้ชมนี่ นี่บรรยากาศนะครับเนาะ
เราขออนุญาตแล้วพอดีไหม
แม่นนี่แหละครับเพิ่นทักทาย เบาหม่องว่าแล้วก็ไปที่นี่เฮา ไปเบิ่งกันไปเบิ่งกันนะเบาหม่อง <coughs> ขึ้นไปขอเพิ่นเลยท่านขึ้นไปเลยครับ นี่ครับเด้อนี่ <coughs> ขออภัยครับ ต้นนี้แหละที่ว่าพอต้องเรียไทยทำให้เบิ่งอยู่ เออที่ว่าหน้าศาลปู่สังเนาะครับเนาะนี่ต้นไม้ นี่แหละครับวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เราพระเจ้า เนาะครับเนาะเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆตัวข้อแหบได้ข่อย อืมอยากกินน้ำกินในอยู่เด้ เบาหมองก็เตรียมไปให้พอต้องเรียบ่บุ เนาะครับเนาะนี่ต้นนี้แหละผมไปส่องให้เบิ่งไว้จำเนาะครับเนาะ <coughs> เสียงแหบๆโอ้แหบมาซะเน่ต้นนี้แม่พอต้องเรียแม่ก็ได้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับเด้อนี่ศาลนี่บ่ต้องเรียมาส่องให้เบิ่งให้เป็นแนวสอกแนวทางหาเรื่องเถื่อผู้ลางคนก็ท่วงแม่นเด้เห็นอยู่นี่อยู่หันนะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวให้เบามองขึ้นไปไอ้นั่นเนี่ยถึงเทิงก่อนครับเนาะผมสิมาส่องให้เบิ่งนี่ผมบอกเบามองขึ้นไปก่อน นะครับเนาะนี่ท่านผู้ชม เพียงเพลงบางพางบ่หันบักกอกโล้นครับนี่พอต้องเรียยืนส่องให้หมู่เจ้าอยู่นี่บ่ได้ได้นี่ใส่หัวปกก็คือได้เด้นี่เออ นี่นะครับอยู่ใส่ก็คือได้ได้เหตุ อืม เบิ่งครับนี่ ตัวนี้แหละอยู่หน้าศาลปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์ อืมแห่งตำบลจำปาขันนี่พอต้องแลเห็นเลขเจ็ดเก้าทุกย่อม นี่แหละครับผิดยางขักเลยป้าดมาใหม่เจอให้ ปู่สังให้พอต้องแลคนเดิมเห็นยางขัก เจ็ดเก้าพอนะ ขักบ่มูเจ้า ป้าดกับเลขสิบห้าอืม เจ็ดเก้ากับหนึ่งห้าครับ บ่ต้องแลเห็นเนาะ นี่ครับเรือท่านผู้ชมอันนี้เกิดขึ้นได้ครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังระเบิงเท่านั้นนี่ ผู้เจ้าเบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล ชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นนี่นะครับเนาะพอต้องแลมา นี่แหละครับมาส่องมาหยังให้เบิ่งผู้เจ้าเบิ่งเป็นแนวสองแนวทาง มากับ พี่ใหญ่พ่อทองแหล่คนเดิมห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ด อันนี้ออกเลยครับอืม เอาเบิ่งไปพ่อไปมู่เจ้าเดี๋ยวสิขึ้นไปขอเพิ่นได้บาทที่นี่ขึ้นขอเป็นทางการอันนี้คือบันเลขที่ ฮ่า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  ตองหาผู้ชมนี่ แบบนี้นี่คันเสียงบ่ดีเก็บข้อนี่ พ่อต้องเรียกว่าจะขาดแล้วเนาะครับเนาะ พุ่นน่ะให้ข่อยหัวสามเทียพุ่น ตองหาไหมเออ หัวตาตาอันนั้นก็บันเลขที่วันวันสิบเอ็ดนี่เพิ่นมีสองศาลครับท่านผู้ชม มีสองศาลครับนะปู่สังเพิ่นมีถึงสองศาลเลยนี่ <coughs> อาจจะเป็นศาลพี่ศาลน้องหรือใดพ่อทองแหล่กับบ่ฮู้นำนะครับเนาะเอา อ่ะปู่สังผมพ่อทองแหล่คนเดิม เนาะครับเนาะมาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมผู้เพิ่นติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเบื้องปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนาะผมพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านหวานในสวนมาคารวะปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์เออผู้เพิ่นหอเหินเดินอากาศตาทิพย์หูทิพย์ ให้กวดหนีดีกวดใส่เนาะครับเนาะพ่อทองแหล่มาปู่สังบ่อยพ่อทองแหล่กลับบ้านมือเป่าจักเถื่อหวาย ปู่สังนี่พ่อทองแหล่นับถืออย่างคักศักดิ์สิทธิ์นี่เอออยู่ในใจพ่อทองแหล่เดินทางไปใส่มาใส่นี่ขอเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นได้เพิ่นปลอดภัยโอ้ยเพิ่นคุ้มครองดีนี่นะครับมื้อนี้ผมพา เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมเออมาขอโชคขอลาภกับปู่เออเลขเซียมซี่กับเลขถูกพ่อมากับหางหางหมายมากับเบามองทีมงานพ่อทองแหล่คนเดิมนี่ให้ไปจัดนู่นจัดนี่อยู่นี่นี่ผมส่องให้เบิ่งอยู่นี่ไปอืมไปเบิ่งพร้อมกันไปเดี๋ยวพ่อทองแหล่พาขอดอกเนาะครับเนาะบ่เพิ่นสิให้จังไดตัวหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกห้วยจากหัวตาตะพ่อจบข่าวข่อยใจสิขาดวะไปไปตั้งข่อยไรกันนะนี่ครับ โอ้ยบอด ข่อยก็ใช้ม้วนเดียวลวดเนาะ ระวังเสียพอทั้งแรกกับเงินเจ้าของก็ด้วยครับ
ขอเลขถูกเด้อ
เจ้าเว้าไปแดงไดอืม
เลขถูกให้ลูกหลานเด้อ
นี่ นี่ครับเบามองนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตรงนี้ละเดี๋ยวพอต้องแรกก็จะขึ้นไปนั่งตัวเนาะครับเนาะอืม โอ้ยไฟไหม ไฟไฟคือเป็นจังสีท่านผู้ชม เบามองสวัสดีท่านผู้ชมอืม
ครับสวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวพอต้องแลขึ้นไปตัว เดี๋ยวตั้งฟองฟงส่งไฟเดี๋ยวว่าซองบ่เห็นหน้าเห็นตาพอต้องแลคนเดิมนะครับเราสิไปเห็นมุ้เจ้าเห็นหน้าคอยคักคักอืม
ได้ว่าจังซี่ครับ
หัวโล้นบวชซิกไหมบ่เจ้า
อาทิตย์เนาะ
นี่โอ้ทิศบ่นี่
อืม
โอ้อ่ะอาทิตย์อาทิตย์ แต่คันบวชน้อยมือเขาเอิ้นทิศเบิดละครับ
เออก็เบอร์อาจารย์นะครับ
คันสิจานที่โอ้ยบักเศร้าขึ้นพุ่น เขาจะเอิ้นจาน
อืม เก่า เก่าก็ได้เนาะ
ได้เบิดครับ สวัสดีครับนะท่านผู้ชม เอฟ ซี พอต้องแลคนเดิมมามื้อนี้ปู่สัง หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอเลขเซียมซี่กับเลขถูก นะครับน้องมากระเบาบองแล้วเบาบองก็สิรายการตัวดอนบังเฮ็ดเอียงเรียบร้อยแล้วเท่าอืมครับเนาะเดี๋ยวสิว่า จุดถูกจุดหยังบอกกล่าวเพิ่นเนาะครับเนาะ ทำเวลามีคน คันบ่มีคนซอยมันสิใช้เวลาโดนพอต้องแลก็บ่อยากขอเพิ่นโดนดอกคนละคนเพิ่นก็ว่า คันเพิ่นให้แล้วก็ฟ้าวไปฟ้าวเมียหยังเพิ่นว่าตัว มาจุดธูปจุดหยังเข้าไป เนาะครับเนาะไปบอกไปกล่าวเพิ่นธูปก็จุดละติโอเคบ่าวมองขอเพิ่นแล้วธูปก็ได้ว่าที่นี่ก็เหลือแต่เซียมซี่เซียมซี่นี่เอาแบบ เออสามตัวบนสองตัวล่างเนาะเนาะครับเนาะ สามตัวบนสองตัวล่างครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้ละไฟหำ อืม ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวมัน
ล่มไหม
มันจุดยากครับมันล่มท่านผู้ชมปูสังผู้ศักดิ์สิทธิ์ครับบังล่มให้ผมนะครับอืม เออเพิ่นบังให้อยู่ครับนี่โอ้บอกคนบอกเราล่มก็บ่รับครับนี่อืมอืมโอ้ยโอ้ยบ่มอง บ่แน่เด้อเบิ่งดีๆเด้อเออ โว้นั่นเห็นบ่ลุกขึ้นมาอีกเด้นี่ ปูเพิ่นบ่ให้ดับดอกขอขอเพิ่นแล้วเด้เนาะครับเนาะ แม่นอีหลีตอนเราไว้ดับเด่นพูดพูด อืมอืมแต่บ่ไม่ทูบวะ เออ ครับนี่จุดไปนะบอกไปโอ้ยนี่อยู่ซื่อเป็นเนาะพะนะครับผู้ลางคนเอาอยู่ซื่อก็อยู่ซื่อ เฮ้ย คันพอตรงนี้ก็สิตอบท่านผู้ชมแบบฮ่าๆเฮ้ยนี่อยู่ซื่อว่าเป็นเนาะ กับผมก็อยู่ซื่อๆได้นี่อืมผมว่าได้เต้นได้รำเด้เป็นบ่ว่ามอง บ่ฮ่าๆครับเจ้าไอ้ซ่าผมเด้ออืม ผมก็นั่งอยู่ซื่อขอโชคขอลาภให้ผู้เจ้ารับพร้อมกันนั่นแหละครับ เอ๊ะปูเพิ่นให้เขาบ่นองวดมาบ่หันเดี๋ยวสิถามเพิ่นไม่ย้อนหลังเบิ่ง เจ้าหยุดแล้วไปทัน เมื่อที่แล้วเดี๋ยวหน้าไปจังซี่แล้วได้เห็นท่วงเรียกซี่มันก็ <coughs> ขออภัยครับเอ๊ะมันเก็บเก็บคอครับ
เอา
อากาศเปลี่ยน มา
โทรศัพท์
<coughs> ส่งกินส่งหยังมา บอกมากล่าวพร้อมผมพอต้องแลคนเดิมครับเด้อ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะสิบบาทสาหาบาทลือมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมพระ เอฟ ซี ทั่วโลก มาขอโชคขอลาภกับปู่สังเนาะครับเนาะ ปู่สังใจดีใจงามสิบบาทสาหาบาทลือ เขาซาเขาลือค่ายกวดนี้ดีกวดใส่แล้วก็เนาะปู่สัง หูทิพตาทิพหอเหินเดินอากาศหูล่วงหน้า ผมพอทองแหล่คนเดิมได้ยินชื่อเสียงกองโว้ยกองไก่ผ้ากันมา มาพึ่งผ้าหนีร้อนมาพึ่งเย็นกับปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผมพอทองแหล่คนเดิมนี่ล่ะชื่อเสียงปู่สังนี่กองกังวานแล้วก็ ผมก็สิพา เอฟ ซี ผู้เพิ่นเดือดร้อนทำมาหากินลำบากมาขอโชคขอลาภกับปู่สังขอเลขเซียมซี่กับเลขธูปครับท่าน เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกปูนะครับเนาะจัดมาให้ผู้ขา ผมหวังว่าปู่สังใจดี โอ้ยใจดีใจงามนะครับเนาะผู้ใดมาขอก็ให้เป็นเป็นคนใจเดือดตนบุญบารมีหลายผมหวังว่าปู่สังสิมอบ ประท่านเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวให้แก่พวกผู้ขาสาธุ ยัง
ของขาด
ที่ไปเขียนที่ไปเรียนแบบลุงอามสิอันอันลุงอามเห็นแต่ผู้ชม ลุงอามคนเดิมไหม ที่ไปเรียนแบบลุงลุงอามมานะ ไม่ยังลุงอามเป็นเป็นกลางลุงอามมาเป็นกลางอยู่เป็นลิ้นที่เป็นยังไง ว่ากับลูกผู้ละคนเหมือนว่าคือกันเนาะ อ่ะมาที่นี่มา ยังละเฮามาที่นี่เว่าไปแล้วเรื่องนี่โอ้เซียมซี่มา เดี๋ยวผู้ชมมาเบิ่งพอต้องแลคนเดิมที่ขอเรียกเซียมซี่ปูสังผู้สังสิทธิ์ให้ผู้เจ้านี่ยิบตาตัวตาเลยเบิ่งพร้อมกันนี่หวายผู้เจ้า เบิ่งพร้อมกันโลดเดี๋ยวนับเบิ่งพ่อไปไม่ ต้องให้มันพอดีเบ้ามองตาดีๆเล็กน้อยเบิ่งอืม เออพอดีแล้วโอเค จับพวก จับพวกมันสิบบาท อ่ะมาที่นี่ ปูผมพอทองแลคนเดิมนะครับเนาะที่ผมเสียงดังเออผมอาจสิหูเท่าบ่ถึงการเออปูอาจสิจะถือถือสาพอทองแลนะครับเนาะผม เว้าซื่อๆดอกเว้าเสียงดังซื่อๆใจดีใจงามบริสุทธิ์ใจมาขอผ้าเพิ่นมาขอโชคขอลาภนี่หยิบมาสามไม้ครับผมสิเขย่า สามเทียเป็นเลขไทยแล้วที่หนึ่งเลขสองตัวรางผมสิให้ทีมงานพอต้องแลคนเดิมห่างทางใหม่คือเบามองขอท่านเลขสองตัวรางนะครับเนาะเอ้า สามตัวรางวัลที่หนึ่งไม้แรกเชิญครับท่านเอ้า นั่งนั่งนั่งไม่แรกเบามองขานอืมบอกเพิ่น
ห้าครับ
ฮ่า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 นี่ป้าดปู โอ้เฮ้ย
หายหกหก
โอ้ยเล็กน้อยยังไปเบิ่งผิดโลกเก็บแข็งคนยังเก็บข้อไหมหกต้น ไงล่ะ
เนี่ย
หกท่านผู้ชม
เออหกกับเก้าตัวเดียวกันครับ
เออว่าโอ้หมอนี่ตาเล็กน้อย
บ่หยอกผู้เฒ่าซื้อ
เกิดโอ้ตีอ่ะเกิดวันเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมมาที่นี่หมายเลขหกแล้ว ไม่ที่สองต่อจากเลขหกมาครับปู่สังพุทธศิษย์เชิญครับท่านหมายที่สองเอ้า นั่งนั่งนั่งไม่ที่สองเอาบ้ามองขานเจ้า เบิ้งบอกคนตรงๆที่เป็นหลงมุกหันบ่ได้เด้
สามครับ
หมายเลขสามไปเบิ้งหมายเลขสามร่วมกันหกสามครับ
หกสาม
เอาร่วมกันหกสามฮึ ป้าเด็กงามตัวนี้ไหม โอ้ปู
โอ้ยอย่าว่าเขาตัวนี้ได้
บุธรรมดาตัว งามบ่ หก
ครับ
หกสามท่านผู้ชม
ถ้าตัวที่ผมนึกไว้นี่ ว่าให้ผมแลนเลยดิ
เอาบ่ต้องไปนึกดอกบอกเพิ่นไปเลยว่าตัวที่สามนี่เธอคิดว่าเป็นหยังอืมบอกเพิ่นไป
นะ
ตัวไหนท่าน
ศูนย์
เบามองท้ายว่าสิเป็นศูนย์นี่ขนาดเราท่านเขย่าท้ายกันไว้เหรอคือถ้วยกัน อ่ะเดี๋ยวว่าพอต้องเรียนนี่ ขอซีซะ อ่ะอันนี้คือถ้วยกันอ่ะมาที่นี่ไม้ที่สามขอปูหยิบมาครับโชว์มากันนะ เบามองกับพอต้องเรียนเถียงกันที่นี่วัดเป็นเรียกหยังพอนะอ้าวแล้วจะตามใจปูครับไม้ที่สามไม้ตัดสินของเลขไทยแล้ววันที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบไม้ตัดสินเชิญครับท่านเอ้า เบามองยังอยู่ซื้อเจ้าจะมาเบิ้งเจ้าเบิ้งไพ่ไข่เด่น แนงแน่งไม่ที่สามไม่ตัดสินเบามองขาน เอาตัวไหนตัวไหนครับ ผู้ใดถือ
สมใจนึกเก็ตครับ
หมายเลขเจ็ดไม่ที่สามร่วมกันหกสามเจ็ดท่านผู้ชม หกสามเจ็ด อันอันอันผมต้องเรียกกับเบามองไปคนละทางบวกจากทางเมียบ้านได้เจ้าผู้หนึ่งว่าสี่ผู้หนึ่งว่าศูนย์ไปเฮาจากทางเมียบ้านบ่ล่ะ
เขาเอาอยู่ว่า
ปูปูมันให้เจ็ดพุ่นเนาะครับเนาะเออ
ฮะ สองตัวเอาอยู่เพิ่นให้เลยไหม
เออนั่น อะไร
สองตัว
บ่คือ ตามหลักนี่มันบ่บ่ต้องเอาสองตัวนำพอต้องแลมัก
พ่อพ่อเลขยังไงนั่นพ่อเลขยัง
ตัวไหนเอาให้เธอเอาให้เธอทวงก่อนมาเขย่า สิทวงถือบ่คันว่าเพิ่นให้อ่ะ
ถ้า ถ่วงก่อนติ
เออ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หมายถึงว่าสิเธอเอาสองตัวนี่ไหมเธอถึงจะ
สองตัวแปดหนึ่ง
โอเคเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบามอง
ผมเห็นนะ
มันสิคือเบามองท่วงบ่เอาขอเพิ่นอืมมันสิเห็นคือผมเห็นบ่ครับวางสิ
เออมันจะเป็นคือผมเห็นบ่
แม่น
ถ้าติดกันนี่ แปดหนึ่งแต่ว่ากันถ้าถ้า ถ้าห่างกันแน่นี่ มันจะเป็นแปดห้า
ห่วยคือล่ามเถอะ
บ่มันอยู่คนละฝั่งไหม
เอากันแล้วเอาเอา
คล้ายๆกับว่าวิ่งกลางกลาง
เอาเอาแต่แต่เอาลุยขอเพิ่น
สาธุ เออป่วย ถ้า ให้เห็นคือจังตัวเห็นนี่แหละอะไร สาธุ
แรงๆไม่แรกของสองตัวลางมันกันนะพอต้องแรกขานมันกันหน่อยนี่เป็นไงยี่นี่
งุ่มไปเลย
หมายเลขหนึ่งครับ
อืม
สองโอ้
เออ
มองเบาก็เบามอง
อืม
ก็ว่าแปดนี่เอาเอาแล้วแต่ขอเอาเท่า
โอ้ เอาปู
ขอเพิ่นว่าให้ถือคือตามผมเห็นบ่
สาธุ
หนึ่งมันนะครับเบามองท่วงถือแล้วหนึ่งเอา ไหนล่ะล้วนแล้วบ่
นี่ชวนมาไก่แต่ปู บ่ได้เห็น
หมายที่สอง ล้วนยางไก่ปูเอ้าไม่ยังล่ะ หมายเลขเจ็ดครับป๊าดขนแตกพุง
โอ้
เบ้ามองว่าเห็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งแต่ว่าที่เขย่าเทียมที่ไอ้หนึ่งเจ็ด นี่เราเขาเอิ้นผงแตกคน ขนแตกพุงพี่แต้มเดียวเออเอออ่ะพ่อเจ้าบ่เออเอออยู่นี่เอาเก็บสัมภาระเท้า มา เฮ้ย มันใหม่เบิ่นเอาไปหำเบิ่งก็คักกันน่ะคือล่มมาแห้งคือพอต้องหนาวคือแลแท้ ใบเบิ่นไปเท้าเบิ่งกันน่ะ
หมดแล้ว
เฮ้ยสิพามาส่งเบิ่งเลย
หมดแล้ว เออเก้าหนึ่งแปด
ท่านผู้ชม
เลขทูป
เก้าหนึ่งแปด มาสิพามาเบิ่ง
นี่
เธอเบิ่งเลขยักใหญ่ไว้เบิ่งเบิ่งให้หมู่เพิ่นให้
นี่อยู่สินี่ นี่นี่อยู่สินี่ ตั้งแต่เรื่องนี่ เอาไฟออกสิมันจึงเห็นดิ เห็นเห็น เห็นปะ
ตัวไหนอยู่นี่ ไอ้บางไหนสี่เบิ่งกันน่ะ
นี่แปดหนึ่ง
โอ้คือโอ้มันอยู่ห่างกันเนาะพอพอพอเราคิดว่ามันอยู่ไกลโอเคเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาส่องเบิ่งเบาๆมองเห็นมองไหนนี่มาเบิ่งเด็กทูบน้ำกันเจ้ากันนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวกับลาเอ้ยลาตัว
เออ
หนาวมาเลยเด้นี่ลมมือมือเจ้าว่าข่อย บ่หนาวติ ติดค่าน้ำไว้นี่ จักบ่เย็นตักมือเดี๋ยวพอต้องเดือนคนแล้วว่าอาบน้ำมือเจ้าจักหยังมัน แปดมือแล้วติมันคือด้วยอาทิตย์มาแล้วต้น เนาะครับเนาะ นี่นี่สกปรกยังไงก็ดีว่า
ค่าน้ำ ค่าน้ำบ่ได้เสียมิเตอร์น้ำบ่หมุนเท่านั้นวะ
สารพัดลา เขาถามว่าผมติดไว้เด้อครับผมหนาวก็ไม่เห็นตอบเขาได้ล่ะ เออเขาบอกเขาไปว่ากันได้เนาะ
ครับ
ก็เลยติดไว้หลายมือได้เออนะครับเนาะ อ่ะมามาที่นี่มาเบิ่งกันนะเรียกทูบพอต้องเรียก จะหาเว้าโยกเยกให้ทุกไข่เบิ่ง เบิ่งเว้าซื่อๆข่อยบ่เสียเจ้าเด้บ่ต้องเรียกเอามาผมสิพาเบิ่งเนาะครับเนาะให้ล่ะแม่นหยังล่ะบ้าบ้องท่วงบ่ทันน่ะ
อ่า นะ นี่ไหม
เนี่ยแม่นหยัง
มันยังนี่ เบิ่งดีๆตัวนี้มันยัง อืม
นี่นะ
อืมเกี่ยวกับตัวตีนั่นไหม
อันนั้นนั่นคือพอต้องเรียทวงนี่คือหมายเลขสอง
อืม
อันตัวนี้นี่กันให้พอต้องเรียทวงคือหมายเลขเก้าจบข่าวมามาเบิ่งเลขทูปเก้าหนึ่งแปดครับท่านผู้ชมเบิ่งเอานี่ปูสังปูตักสิทธิ์เพิ่นให้แล้วนี่เลขทูปเก้าหนึ่งแปด
เออ เออนั่นนั่นนั่น
นี่ครับเห็นว่ามันตรงกันกับเบ้ามองทวงหรือว่าเห็น
เออ
เนาะครับเนาะนี่อันกันมันตรงกันเราผู้เจ้าระวังไว้โลดมีเฮหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่แล้ว
แม่นอยู่ เขย่าเซียมซี่ก็เขย่าเซียมซี่ก็คนแตกพุง
เออ แมนครับระวังตัวนี้กับมองใดโดนๆพอต้องเรียสารใดมองพอต้องเรียโดนๆจังไปเทื่อนึงนี่เห็นแม่นแท้สารพอต้องเรียบ่เคยไปเด้อไปแรกๆนี่ สุดยอดเลย
ตรงๆเลยเนาะ
ทุกทุกมองเลยครับตอนนี้ยืนยันกล้าเว้าเด็ดปากเต็มโอ้เต็มปากอืมนะครับเนาะ เห็นมาแล้วเด้จะกล้าเว้านะครับเนาะให้ล่ะ
นี่เด้ เนี่ย
นี่ล่ะหำ
พอเห็นจัง
ให้ล่ะ
นี่
บางทีพ่อท่วงบ่โอเคเบิ่ง
เออเก้าหกแล้วผมว่า
อืมเดี๋ยวพ่อต้องเรียกสิท่วงให้หมู่เพิ่น นี่นะครับเด้อนี่เบ้ามองซี่
เออ
เดี๋ยวบ่ต้องเรียเห็นเลขอยู่แต่ว่าบ่ที่ต้องคือเลขยักษ์ใหญ่นี่พอต้องเรียเห็นนี่บ่เคยพลาด พอแท้เห็นซีตัวทองวดที่ผ่านมาเห็นเลขซีตัวทอ อันอันอันรถกระบะอืมอืม สมัยนั้น
แต่ แต่ของตาลก็ยังเห็นเหล็กซีแตกส่วนอยู่เนาะ
แม่เออบัดที่นี้เอาบัดที่นี้ผมพอต้องเรียก็สิซ่องเบิ่งเลขยักษ์ใหญ่ที่ว่าพอต้องเรียทวงให้หมู่เจ้าแม่นๆนี่ล่ะเลขทูปก็ฮู้กันแล้วละเก้าหนึ่งแปดเลขเสี้ยมซี่ หกสาม เจ็ดนี่เออโอ้คิดได้อีกต้นแม่เลขเสี้ยมซี่หกสามเจ็ด
เออ
เลขสองตัวรางก็คือหนึ่งเจ็ดเลขทูบเก้าหนึ่งแปดสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือระวังระเบิงเท่านั้นหมู่เจ้าเฮงเฮงรวยๆยางขักกับปูสังผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะให้ล่ะเบ้ามอง คอยสิพาปูเจ้าไปเบิ่งหยังก็บ่ทันโอ้
ยักษ์ใหญ่
เลขยักษ์ใหญ่ ของปูสังเออเออเออผู้ศักดิ์สิทธิ์เบิ่งเอาครับมองใดล่ะมองพอต้องเรียทวงเลขซี่บางกลางยังอยู่อยู่ต้น หวาย
วันลมพัดนี่เหรอ
เห็นว่าหามันนั่นเป็นเลขซี่เพราะผมพัดตั้งไหนนี่พอต้องเรียดังอยู่นี่ยังยังเห็นเลย เลขซี่เด้อก็ที่ว่าผมว่าผมบอกท่านผู้ชมว่าเจ้าที่เรียนจบชั้นใดมาเจ้าเอิ้นซี่คือเก่ามันตัวใหญ่ชัดเจนไหมความหมายพอต้องเรียว่าแล้วก็เนาะเมื่อกันน่ะยืนเมื่อกันน่ะเจ้านี่นี่เว้าเป็นเนาะ อ่ะเราเจ้าเมื่อกันน่ะแม่นบ่
สี่
นี่คือผมว่าบ่นี่นั่นเห็นบ่นั่น ว้ายเลขเห็นบ่นั่นเจ้าจบยังว่าก็เป็นเลขซี่ครับท่านผู้ชมมันซีมันตัวใหญ่ อืมบัดที่นี่ มันออกหนึ่งซีที่ผ่านมามันได้แท้ตัวโน่นนี่นั่นมันเป็นเลขหนึ่งโอ้ยพอแล้วปึกดอก
อืม
ป้า ดปฏิแม่นแต่ว่าพอต้องเรียนไหมผมยอมรับเลยครับเบิ่งดีๆเด้อไปเบิ่งย้อนหลังเด้อผมไปทวงหาสี่หาคนนะบัดเดี๋ยวแท้เพิ่นให้สี่หนึ่งตรงๆยังมีปัญญาเอาอยู่เอ้ยตบหัวเจ้าของจักแปดเทียกันนะบ่ต้องแล้วคนเดิมจะคือบึกเด้
ตั้งแต่ผมเขย่าซิมซี่ยังออกทีหนึ่ง
อืมครับครับครับผมยอมรับท่านผู้ชมผู้ขายอมรับว่าผู้ขาปึก อ่ะคอยบอกคอยสอนเราต่อพี่น้องกันดอกท่านผู้ชมเบิ่งเอามีหยังว่าอยู่ต่อหน้าต่อตาเจ้าเนาะครับเนาะเบิ่ง แนงแนงแนงครับซูมให้หมูเจ้าก็เบิ่งคักคักอืมแล้วครับเนาะอันคอยปวดแขนค่อยก็สิไปก็ทันทีอืม เบิ่งเอา นี่ครับนะแล้วผู้ใดเห็นจังไดก็เป็นโชคเป็นลาภไปเบิดแล้วครับคันพอท้องแลคนเดิมได้ซ่องฟืนไฟก็บ่สมบูรณ์แบบปานใดดอก ถามว่าเป็นหยังติ ชาติใส่ก็ใส่ได้บ่โดนเบิดเราเว้าบ่ทันพ่อแปดคว่ำไฟไปแล้วเนาะครับเนาะโอ้ยของผู้ละคนก็สิว่าโอ้พ่อเจ้ามีไฟแล้วของแดนี่ผู้ละคนว่าของเบิดแล้วเจ้านะ จากหัวตะตะตัว ระดับนี้บ่เบิดเบิ่งเบิ่งแล้วครับเนาะ เบิ่ง
มันซื้อมาหลายอยู่
แม่นฮึฮึมาที่นี่สิพาบูเจ้าถ่วงไม้นะครับเรื่องนี้หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเห็นว่าโอ้เพิ่นได้ยินพ่อเว้าพ่อเว้าดูเพิ่นรำคาญบ่หึแต่ว่าเลขสองมันกลางนะครับท่านผู้ชมผมส่องให้เบิ่งเลยนี่เดี๋ยวสิท่วงให้เบิ่งเลขสองนี่ชัดเจนแบบจ้างคัก งวดที่แล้วก็ท่วงเลขสี่แบบนี้ละ มาที่นี่ท่วงเลขสองให้หมู่เจ้ามาที่นี่สองยังติ พอทองแลก็ที่ท่วงให้หมู่เจ้า สองเกตเก้าเออเออเออสองเกตเก้าจบข่าวพ่อไม่ต้องไปบอกกันหลายคำอืม มา เห็นจะได้เฮาบดเบิดเราดิพ่อกลับตัว ไป เฮาล่าตัวอ๋อครับนี่ เอาผมถือได้ไม่ไปภาพอีกนะครับล่าผมพอต้องแลคนเดิม มื้อนี้ผมมากับบ่าวมองทีมงานหังหังหมายหังผู้หนึ่ง อืมไปกับลูกอามคนเดิมนะครับเนาะหังผู้หนึ่งก็มากับอ๋อท้องแหลอืมผู้นี้นี่ เนาะเอาปูนะครับเนาะปูสังผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ผมพอท้องแลคนเดิมกับทีมงาน หังหังหมายหรือว่าท่านผู้ชมกำลังเบิ่งปูอยู่นี่ขอลา เออครับเนาะไปพักผ่อนหย่อนใจคอยปูนอนหลับฝันดีเออคมเก็บใหญ่ได้คมไข่ใหญ่มีบุญบารมีหลายอย่างหากได้ปูสังมื้อนี้ผมขอลาซ้ำนี่ผู้ขากูเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะครับเนาะมาคารวะปูสังแล้วได้โชคได้ลาภโอ้เพิ่นให้เต็มกระเป๋าเลยเบาบ้อง เนาะครับเนาะขอขอบคุณปูสังลวงหน้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ หูทิพตาทิพย์ เออมาที่นี่ ผมสิอวยพรให้ เอฟ ซี พ่อต้องแหล่คนเดิมทั่วโลกหมู่เจ้านอนหลับฝันดีความเก็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มี เออนะครับเนาะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมานี่ คิดสิ่งใดไกลได้สมความมู่เจ้าคิดกับท่านผู้ชมเดินทางไปใส่มาใส่กับพี่กับน้อง ไปต่างจังหวัดต่างที่อยู่เจ้าของไปเยี่ยมญาติ บอกได้ก็ทราบละพี่น้องเข้าไปโน่นนี่นั่นอยุหันนะธรรมดาบ้านเขามีทุกคนละครับเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับผู้ผ้าพี่น้องป้องปลายของเจ้าของไปท่านต้องรับผิดชอบโอ้ยใจต้น อย่ากินอย่างนี้นั่นนะมีสติคำนวณว่าต้องไปไปธรรมดาดิ ครับแล้วเอาผมขออวยพรซ้ำนี่แหละครับผมพอต้องแหล่คนเดิมขอลาซ้ำนี่เออเฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆกับปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์ อยู่พนอยู่ตำบลจปาขันบ้านของข้างนี่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดตำบลเดียวกันพอท้องแหล่คนเดิมบ้านบ่ไกลกันดอกมื้อนี้ผมก็เบาบ้องขอลา เบาบ้อง
ครับ
สิลาท่านผู้ชมได้ไหมใส่เสียงตุ๊ดเนาะอ่ะบอกคน
ราตรีสวัสดิ์ครับ นอนหลับฝันดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมก็เช่นกันครับผมพอทองแหล่คนเดิมนี่แหละเฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆกับปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีและลาตรีสวัสดิ์ทุกท่านนอนหลับฝันดีบายบายไปอืม